โรงเรียนอนุบาลสุขประเสริฐ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ระดับชั้นเตรียมอนุบาล
หน่วยที่ 6 บ้านของฉัน เรื่อง ห้องสวยในบ้าน
มารู้จักกับคุณครูของเด็กๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันวันพุธที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2564 หน่วยที่ 6 บ้านของฉัน เรื่องห้องสวยในบ้านนะคะ
ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆไปรู้จักห้องครัวนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ คุณครูก็มีเพลงมาให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าฉันเป็นเด็กตัวเล็ก ได้ตามคุณแม่เข้าครัว สุขใจได้ช่วยคุณแม่ ลองทำดู ไม่ยากเย็นตรงไหน ใครๆเขาก็ทำได้ ไข่เจียวตามด้วยไข่ดาว รู้ไหมว่าไข่นั้นเป็นของดี ไข่มีโปรตีนและไข มัน คอยฟังให้ดี เดี๋ยวฉันบอกวิธีให้ฟัง
เอากระทะวางลงบนเตาไฟใส่น้ำมันลงไปรอกระทะให้ร้อน ตอกไข่แล้วใส่ในถ้วยใช้ส้อมตีด้วยสัก20 ที เสร็จแล้วเทลงกระทะใช้ตะหลิวพลิกไข่พลิกไปพลิกมา จนไข่สุกเหลืองงามตาเสร็จแล้วไข่เจียวน่ากินน่ากิน
ถึงแม้ว่าฉันเป็นเด็กตัวเล็ก ได้ตามคุณพ่อเข้าครัว สุขใจได้ ช่วยคุณพ่อ ลองทำดู ไม่ยากเย็นตรงไหน ใครๆเขาก็ทำได้ ไข่เจียวตามด้วยไข่ดาว รู้ไหมว่าไข่นั้นเป็นของดี ไข่มีโปรตีนและไข มัน คอยฟังให้ดี เดี๋ยวฉันบอกวิธีให้ฟัง
เอากระทะวางลงบนเตาไฟใส่น้ำมันลงไปรอกระทะให้ร้อน ตอกไข่แล้วใส่ลงไป ตอกไข่แล้วใส่ลงไปใช้ตะหลิวพลิกไข่พลิกไปก็พลิกมา จนไข่สุกเหลืองงามตาเสร็จแล้วไข่ดาวน่ากินน่ากิน
ฟังเพลงจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คุณครูรู้สึกหิวข้าวจังเลยค่ะ ครูจิตหิวข้าวไหมคะ
ค่ะครูอ้อย
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าครัวทำไข่ดาวกันเลยนะคะ
เอาแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาทำไข่ดาวกันนะคะเด็กพร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมหรือยังคะ
เดี๋ยวเรามาเปิดแก๊สกันก่อนนะคะครู
ค่ะ เราเปิดแก๊สก่อนนะคะเด็กๆ
แล้วเราก็เอากระทะนะคะ
มาวางเลยค่ะ
วางเลย ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราก็เอา น้ำมันนะคะคุณครู
น้ำมันนะคะ ใส่น้ำมันก่อนค่ะ
ใส่ลงไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆก็เตรียมไข่นะคะ
รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ
ค่ะ ถ้าน้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็เอาไข่
แล้วก็เอาไข่ใส่ลงไปเลยค่ะ พอไข่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็นำตะหลิวมาตักไข่เลยค่ะ
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาตักข้าวที่เตรียมไว้นะคะใส่จานนะคะ ข้าวในจานนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไข่ ใส่จานเลยนะคะ
ไข่ดาวของเราก็เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะครูจิต
ค่ะน่าทานจังเลยคุณครู
แต่เอ๊ะก่อนที่เราจะรับประทาน เราขาดอะไรนะคะครูจิต
อะไรนะ อ๋อ ครูจิตรู้แล้ว ขาดอุปกรณ์ที่เราจะทานอาหารไงคะ นี่ไงคะคุณครูคะช้อนกับส้อมค่ะ
หิวข้าวจังเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทานกันเลยนะคะครูจิต
ค่ะ ค่ะครูอ้อยเราไปทานกันเลยค่ะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ วันนี้คุณครูก็มีรูปภาพอุปกรณ์ในห้องครัวมาให้เด็กได้นับกันนะคะ เด็กๆช่วยคุณครูนับจำนวนอุปกรณ์ว่ามีเท่าไหร่นะคะ เด็กๆคะ นี่คือรูปอะไรคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ ถูกต้องค่ะ นี่คือรูปจาน เรามานับกันดูนะคะ ว่าจานมีกี่ใบ 1 2 3 4 5 ถูกต้องค่ะ จานมีอยู่ 5 ใบค่ะ
แล้วรูปนี้ล่ะคะเด็กๆรู้จักกันไหมคะ ถูกต้องค่ะ รูปกระทะนั่นเอง เดี๋ยวเรามานับรูปกระทะกันนะคะว่ากระทะมีกี่ใบ 1 2 3 ค่ะ กระทะของเรามี3ใบค่ะเด็กๆ
ต่อไปเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกันเลยค่ะ Hello my lovely students สวัสดีวันพุธค่ะ วันพุธภาษาอังกฤษอะไรนะคะ Wednesday Wednesday วันพุธนะคะ วันพุธสีเขียว สีเขียวในภาษาอังกฤษคือ green green. Today we're going to study about things in a kitchen. เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของที่อยู่ในห้องครัวนะคะ สิ่งของที่อยู่ในห้องครัวภาษาอังกฤษออกเสียงว่า things in a kitchen เยี่ยมมากค่ะ เอ๊ะ แล้วมีใครตอบ teacher ได้บ้างคะว่า ห้องครัวภาษาอังกฤษออกเสียงยังไง เราเคยเรียนกันไปแล้วนะคะ ในวันจันทร์ห้องครัวภาษาอังกฤษนะคะ kitchen kitchen ห้องครัวนะคะ เอ๊ะสิ่งของที่อยู่ในห้องครัวมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ teacher ยกตัวอย่างให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือจาน จานภาษาอังกฤษออกเสียงดังๆตาม teacher เลย dish Dish จาน ต่อไปค่ะ ใช้ตักข้าวทาน นั่นก็คือช้อน ช้อนภาษาอังกฤษคือ spoon spoon ช้อน ต่อไปค่ะเด็กๆ คำว่าหม้อ หม้อนะคะใช้ทำอาหารใช้ต้มแกง ภาษาอังกฤษ หม้อนะคะ ออกเสียงว่า pot pot หม้อ และคำสุดท้ายนั่นก็คือกระทะ กระทะในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า pan pan กระทะนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมทบทวนคำศัพท์กับคุณพ่อคุณแม่ แล้วเรามาพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ See you again tomorrow. Bye bye.
เราไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆ เข้าสู่คลาสเรียนภาษาจีนนะคะ วันนี้นะคะเหล่าซือจะมาสอนคำศัพท์เกี่ยวกับภายในห้องครัวนั่นเองนะคะ สิ่งของภายในห้องครัวนะคะ สิ่งของภายในห้องครัวมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจานค่ะเด็กๆ จานที่เราเอาไว้ใส่อาหารใช่ไหมคะ จานเราเรียกว่าผานจื่อ ผานจื่อ ผานจื่อ อย่างต่อไปนะคะก็คือช้อนค่ะที่เราเอาไว้ตักกินนะคะ ช้อนเราเรียกว่าเฉาจื่อ เฉาจื่อ เฉาจื่อ อย่างต่อไปนะคะก็คือหม้อค่ะเด็กๆ หม้อเราเรียกว่ากัว กัว กัว และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือกระทะค่ะเด็กๆ กระทะเราเรียกว่าเจียนกัว เจียนกัว เจียนกัว อย่าลืมเอากลับไปทบทวนนะคะ แล้วเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะ再见。
ใบงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเลือกภาพใดคือภาพจานและช้อน โดยให้ใช้สีที่ชอบขีดทับภาพให้สวยงามนะคะ แล้วอย่าลืมนำใบงานมาส่งให้คุณครูด้วยนะคะ
ห้องครัวคือห้องที่ใช้สำหรับประกอบอาหาร เป็นห้องที่ใช้เก็บเครื่องใช้ในครัว และเก็บเครื่องปรุงอาหารต่างๆค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องหมั่นดูแล รักษาห้องครัวของเราให้สะอาดอยู่เสมอนะคะเด็กๆ
แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย